ยังคงอยู่ที่บรรยากาศการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่กันเนาะค่ะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ ไปที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศการเดินทางหลังวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ และก็เป็นมื้อวันทำงานวันแรกในปี 2566 ก็มีปริมาณรถค่อนข้างหลายค่ะ แต่การจราจรก็ยังคล่องโต ซึ่งทางจังหวัดมหาสารคามค่ะก็มีเส้นทางเชื่อมต่อไปหลายจังหวัดในภาคอีสานเข้าไปติดตามรายงานจากคุณประชยาวิทย์แตงจันทึก รายงานเข้ามาจากจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ
บรรยากาศการเดินทางในช่วงหลังวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ แล้วก็เป็นวันแรกในการทำงานของปี 2566 ที่บริเวณสี่แยกแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ จุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อจากหลายจังหวัดในภาคอีสานครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังถนนมิตรภาพบริเวณอำเภอบ้านไผ่จังหวัด KHONKAEN ครับ แม้จะมีปริมาณรถมากนะครับ แต่สภาพการจราจรก็เป็นไปอย่างคล่องตัว ไม่มีปัญหาการจราจรติดขัดครับ โดยบรรยากาศการเดินทางตลอดทั้งวันนี้ครับ สภาพการจราจรคล่องตัว แม้จะมีปริมาณรถมาก แต่ก็ไม่มีสภาพติดขัดครับ เนื่องจากประชาชนทยอยเดินทางกลับจากภูมิลำเนา หลังจากวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ เพื่อเตรียมพร้อมเริ่มต้นการทำงานวันแรกของปีในวันนี้ครับ โดยบริเวณสี่แยกแก่งเลิงจานแห่งนี้ครับ เป็นเส้นทางผ่านไปยังถนนมิตรภาพจากหลายจังหวัดในภาคอีสาน ทั้งจากอีสานตอนบนครับที่เดินทางผ่านมาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมาผ่านตรงจุดนี้ครับ รวมถึงที่เดินทางมาจากทางตะวันออกจากจังหวัดอุบลราชธานีผ่านยโสธร101ครับ ก็จะเข้ามาที่บริเวณจุดแยกแก่งเลิงจานแห่งนี้ครับ เพื่อมุ่งหน้าต่อไปยังถนนมิตรภาพ บริเวณเส้นทางอำเภอบรบือ บ้านไผ่จังหวัด KHONKAEN ต่อไปครับผม ส่วนข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามในวันนี้ครับ ซึ่งเป็นวันที่ 5 ในช่วงควบคุมเข้มข้นครับ มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นจำนวน 2 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ได้รับบาดเจ็บ 3 รายครับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือรถจักรยานยนต์ครับ พฤติกรรมเสี่ยงและสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุก็คือ ขับรถเร็ว ดื่มแล้วขับ ตัดหน้ากระชั้นชิดครับ ส่วนพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ประสบเหตุสถิติสูงสุดก็ยังไม่พ้นในเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัยครับ ดื่มแล้วขับ การขับรถผิดวินัยจราจร ส่วนข้อมูลสะสมอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2566 รวม 5 วันครับ มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามทั้งสิ้น 19 ครั้งครับ มีผู้เสียชีวิตสะสม 3 ราย ผู้บาดเจ็บสะสม 18 รายครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริได้เน้นย้ำเรื่องของการกวดขันผู้ใช้รถใช้ถนนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเฉพาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย ซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดครับ ให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายผู้กระทำผิดได้ 100% ครับ ส่วนด่านหลักนะครับให้มีการกวดขันวินัยการจราจร พร้อมอำนวยความสะดวกประชาชนที่กำลังเดินทางกลับจากภูมิลำเนาในช่วงนี้ด้วยครับ ส่วนการเดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะครับที่บริเวณบขส.มหาสารคาม ประชาชนบางส่วนได้ทยอยเดินทางกลับก่อนหน้านี้แล้วครับ แล้วก็จากจำนวนรถโดยสารสาธารณะที่มีอย่างเพียงพอในทุกเส้นทางทำให้ไม่พบปัญหาผู้โดยสารตกค้างในบขส.ครับ รวมถึงการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 นี้ เป็นการเดินทางโดยมีการจองตั๋วการเดินทางล่วงหน้าเป็นส่วนใหญ่ครับทำให้ไม่มีปัญหาของผู้โดยสารตกค้าง โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามครับได้มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้โดยสาร รวมถึงคนขับแล้วก็พนักงานประจำรถอย่างเข้มงวดครับ ซึ่งจังหวัดมหาสารคามครับได้ประกาศให้การสวมหมวกนิรภัย 100% เป็นวาระของจังหวัด และจะได้มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องไปตลอดทั้งปี ไม่เฉพาะในช่วงของเทศกาลเท่านั้นครับ ผมปรัชญาวิทย์แตงจันทึกผู้สื่อข่าวจากสวทมหาสารคาม รายงานจากสี่แยกแก่งเลิงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะขอบคุณพี่ตั้มตาหวานนะคะดีเจตั้มตาหวานสวทมหาสารคามรายงานเข้ามาให้เบิ่งบรรยากาศกัน
ค่ะ
มื้อนี้ก็ชะลอโตลงแน่แล้วนะคะ